สวัสดีครับ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL วันนี้มานำเสนอวัตถุมงคลครับ อันนี้เป็นเหรียญ พิฆาตไพรี สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ออกที่จังหวัดตากนะฮะค่ายวชิรปราการ ข้างหน้าเหรียญก็เป็นพระเจ้าตากสินมหาราช เหรียญนี้ชื่อว่าเหรียญไพรีพิฆาตนะฮะ ข้างหลังก็ <coughs> เป็นรูปครูบาสร้อยนะฮะ จังหวัดตากนะเขียนว่าค่ายวชิรปราการสันติสุขจังหวัดตาก ปี 228ครับ ตามประวัติการสร้างนะฮะ ก็เหรียญนี้ก็สร้างขึ้น เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ให้กับ ทหาร ผู้ ที่ดูแล ชายแดนนะฮะชายแดนจังหวัดตากติดกับพม่านะฮะ เหรียญรุ่นนี้ก็มีเกจิ ร่วมสมัยนั้นน่ะ หลายท่านนะอาทิเช่นครูบาสร้อย หลวงพ่อเกษมเขมโกนะฮะ แล้วก็มีหลวง ปู่สิม วัดถ้ำผาป่องนะฮะ หลวงปู่ดู่วัดสแก หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะหลวงพ่อ ทองดำนะ ครูบาอินแก้วนะ จังหวัดตากนะครูบาสร้อยเป็นรูปข้างหลังเป็นรูปท่านนะ บางท่านก็บอกว่าเป็นครูบาวัง วัดบ้านเด่นนะ แต่ เท่าที่ ศึกษามาเขาบอกว่าเป็นครูบาสร้อยนะฮะอันนี้ก็ เป็นข้อมูลที่ได้รับมานะฮะว่าเป็นเหรียญข้างหลังเป็นครูบาสร้อย ครูบาสร้อยท่านเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ เป็นลูกศิษย์ของ หลวงพ่อ สุขวัดโพไซทองนะฮะเป็นลูกศิษย์ ได้จำพรรษาอยู่ที่วัด โพไซทองนะ แล้วก็ร่ำเรียนวิชากรรมฐานต่างๆจาก หลวงพ่อ สุขวัดโพไซทองนะ หลวงพ่อสุขวัดโพไซทองก็ขึ้นชื่อว่าเป็น บางคลานใต้นะครับ ก็คือ มีวิทยาคมเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะฮะ ครูบาสร้อยท่านก็ ได้ ศึกษาวิชาอาคมมาต่างๆนานา เยอะแยะมากมายแล้วก็เดินธุดงค์ ไปทางจังหวัดตากทางแม่สอดแหละ แล้วก็มีชาวบ้านเนี่ยที่ศรัทธาก็ได้นิมนต์ท่านให้มาดูแล วัด ที่จังหวัดตากนะฮะ ก็ ขึ้นชื่อว่าเป็น ผู้ที่มีวิชาอาคมเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะแก้คุณไสยได้ดีฮะ ก็ ท่านปลุกเสกอัดวิชาไว้เยอะเลยครับก็เป็นเหรียญที่ ไม่ดังแต่คนในพื้นที่ก็ ห่วงมากนะเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้ครับดูง่ายฮะ ความคมชัดของเหรียญแล้วก็ด้านข้างเหรียญเป็นอย่างนี้ครับ เหรียญไม่ได้ผ่านการใช้เลย นี่ดูความสวยงามของเหรียญ เป็นเหรียญทองแดงรมดำนะสวยงาม ความคมชัดดีมากเลยครับ ก็ มานำเสนอ เป็น ข้อมูลแล้วกันนะครับ เผื่อใครเจอเหรียญนี้ก็ เป็นเหรียญที่เป็นเหรียญดีปี 2528 นะฮะเป็นเหรียญดีเหรียญหนึ่งของค่ายวชิรปราการจังหวัดตากนะฮะ ชื่อว่าเหรียญไพรีพิฆาตนะ ขออภัยครับ ชื่อว่าเหรียญ พิฆาตไพรีนะครับ ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วเจอกันคลิปหน้านะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL สวัสดีครับ